มึงเป็นอะไรหรือเปล่า
นิดนึงอ่ะแต่ว่าชินแล้วอ่ะ
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
อืมแต่นี้เรื่องใหม่นะ มันไม่กลับบ้านอ่ะ แล้วก็ทิ้งให้กูอยู่คนเดียวทั้งคืน พอกูตื่นมา เจอกระเป๋าตังค์มันมีถุงยาง
เออเป็นเหมือนกันนั่นแหละกูบอกให้เลิกกับมันไงแต่มึงดันเลิกฟังกูแทนที่จะไปเลิกกับมัน
กูคิดว่าถ้าให้โอกาสมันมันอาจจะแบบดีขึ้นมาบ้าง
เอางี้ งั้นมึงไปนอนกับกูสักสองสามวันให้มันเสียใจซะบ้างตอนที่ไม่มีมึงอยู่อ่ะ
แล้วถ้ามันไม่รู้สึกอะไรอ่ะ คือกูเสียใจกว่าเดิมอีกนะ
อย่างน้อยมึงก็ได้รู้ปะวะว่ามันไม่ได้รักมึงแล้วอ่ะอีกอย่างอยู่กับกูมันก็น่าจะดีขึ้นดีกว่าอยู่คนเดียวปะ นะ เอา
นี่ยังต้องกลับมาทำอีกเหรอ
ใช่งานยังไม่เสร็จอ่ะ แล้วก็ต้องรีบไปหามึงด้วย
อืมรีบเลยเหรอ
ก็มึงโทรมาแล้วก็ร้องไห้เง่เง่เง่เหมือนเด็กจะไม่ให้กูรีบได้ไงวะ
แปลว่าถ้ากูให้มึงมารับเฉยๆเนี่ยมึงจะไม่รีบใช่ไหม
ใช่จะปล่อยให้รอนานๆเลย
ใจร้าย
ก็คนใจร้ายคนนี้เนี่ยแหละที่รีบไปหามึงไง
ใจร้ายแต่ก็น่ารักอยู่ดีแหละ ถ้าพี่แทนน่ารักแบบนี้ก็ดีอ่ะ
มึงไม่คิดอยากเลิกกับเขาบ้างเหรอ
ไม่อ่ะ กูยังนึกถึง เวลาเขาดีๆกับกูอ่ะ
มึงควรเลิกกับเขาแล้วก็ไปคบคนใหม่ๆบ้างนะ
ถ้ามีแฟนมันง่ายขนาดนั้นก็ดีดิ
งั้น ให้กูลองเป็นแฟนมึงไหมล่ะ
พูดอะไรอ่ะเพ้อเจ้อ
นอนด้วย
อืมที่มึงพูดเมื่อกี้จริงปะ
อืมจริงก็สองวันที่มึงอยู่กับกูเป็นแฟนกันไง
อืมนี่ไง อย่างแรกเลยคนเป็นแฟนกันห้ามพูดมึงกูค่ะ
เจ็บ ทำไมอ่ะทำไมจะพูดเขาว่ามึงกูไม่ได้
คนเป็นแฟนกันเขาห้ามพูดมึงกูค่ะ
ก็เห็นคู่อื่นเขาก็พูดมึงกูกันปะ
ก็นี่คู่เรา no ค่ะพูดไม่ได้
ก็ได้ก็ได้ เจนตามใจมิวก็ได้
น่ารักมากไปอาบน้ำแหละ ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนอะ
แถวนั้นแหละลองหาดู อาบด้วยได้เปล่า
มาดิ
노력이 없다면 사랑하게 될까요?
มิวหลับยัง
หลับได้ไงอะสะกิดอยู่นั่นอะ
ขอโทษ
มีอะไร
ถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วอะ เรากันได้ใช่ปะ
ถ้าเป็นแฟนก็ได้อะ
งั้น
แต่มันก็มีนะแบบ เป็นแฟนกันแบบไม่ต้องมีอะไรกันอะ
งั้นกูก็เอากับมึงไม่ได้ใช่ปะ
บอกว่าไม่ให้พูดมึงกูไง
ถ้าไม่อยากให้พูดก็ต้อง
ถ้าแบบเนี้ยจะเลิกพูดปะ
แล้วถ้าพูดอีกอะ จะจูบอีกปะ
ไม่เอาแล้วอ่ะจะนอน
อีกทีนึงไม่ได้หรอ จะไม่ดื้อแล้วอ่ะ
ไม่เอาค่อยพรุ่งนี้
ก็ได้ นอนก็นอน
เราไปเจอพี่แทนนะ ยังไงเดี๋ยวกลับมา
หรือการที่เราทำแบบนี้ มันไม่ถูกวะ
다르지만 맞춰보는 그 속도 너와 나.